ยังคงสภาพของเดิมที่ออกมาจากการผลิตเริ่มแรกเลยเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ยิ่งจะเห็นได้ชัดนะคะ ด้านหลังนะคะ ความชัดเจนของเขานะคะ ทุกท่านดูนะคะ ขอบนิกเกิลเรียบสวยสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบดูดีนะคะ ถ้าเราไม่ดูด้านหน้านะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายกับเหรียญ สิบ บาทรุ่นใหม่นะคะ นั่นก็คือแบบพระเศียรใหญ่ เราดูด้านหลังเปรียบเทียบกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับความสวยงามของเหรียญ สิบ บาทเหรียญหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ได้มาจาก เอฟ ซี ของเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของความสวยงามของเหรียญ สิบ บาทที่เรานำมารีวิว ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเกร็ดและก็สาระเล็กๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่เก้ามาเราท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะสำหรับเหรียญกษาปณ์ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะผลิตออกมาตั้งหลายแบบหลายรุ่นนะคะ หลายปีพศซึ่งเราก็ได้ได้นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันหลายครั้งแล้วนะคะอ่าอย่างที่เช่นนะคะ ก็คือเหรียญ สิบ บาทที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ ก่อนที่จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีการสร้างสิ่งต่างๆมาทดแทนนะคะ ซึ่งจะทดแทนกันด้วยลักษณะอะไรเราก็เคยแนะนำกันไปแล้วนะคะสำหรับเหรียญที่มีลักษณะแบนๆอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มใช้เมื่อสมัยกรุงธนบุรีเข้ากรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะมีการผลิตเหรียญที่มีลักษณะกลมแบนอย่างนี้นะคะ ซึ่งต่อมาในรัชกาลที่เก้าก็ได้การยกเลิกนะคะ เงินพุดด้วงไปนะคะ จึงกลับมาใช้ลักษณะของเหรียญ ซึ่งก็มีการพัฒนาการเรื่อยมานะคะ รูปแบบรูปทรงรูปร่างลักษณะต่างๆนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะสำหรับเหรียญ สิบ บาทนะคะ เราก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ มาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ว่าเหรียญในปีพศนี้นะคะ ได้ดังไกลไปถึงต่างประเทศนะคะ ซึ่งเราก็นำไปจัดนิทรรศการที่ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ทำให้ต่างชาตินะคะ เขารู้จักเงินเรามากมายนะคะ ซึ่งเขาก็มีความสวยงามและก็เด่นชัดนะคะสำหรับเหรียญ สิบ บาทที่เราตั้งใจนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับความสมบูรณ์แบบของเหรียญ สิบ บาท ซึ่งเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ซึ่งความสมบูรณ์และก็ความสวยงามของเขานี่ยังยังแบบว่าถือว่าขั้นขั้นมาตรฐานเลยนะคะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ก่อนที่เราจะไปชมเหรียญที่สวยงามนะคะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันสักนิดนึงนะคะ ส่วนเหรียญ สิบ บาทนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะคะ เป็นรูปทรงกลมนะคะ ตรงขอบนะคะ ก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม นี่ก็คือลักษณะ ของเหรียญนะคะ เรามาดูลักษณะด้านหน้าของเหรียญกันนะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินใบพักพระทางเบื้องขวานะคะ ทางด้านขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ เหรียญ 10 บาทนี้นะคะ ก็จะมีความสวยงามและก็ความเด่นชัด นะคะ ของเบื้องหลังของเหรียญ สิบ บาทนี้นะคะ ก็จะเป็นความสวยงามของพระปรางวัดอรุณนะคะ ซึ่งในแต่ละเหรียญของ เหรียญบาทที่เราใช้นะคะ คือคือเหรียญกษาปณ์ไทยรัชกาลที่เก้านี้ค่ะ เขาก็จะนำสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีชื่อเสียงและก็เป็นที่เคารพรักของคนไทยนะคะ รวมทั้งคนทั่วโลกที่เขารู้จักกันดีนะคะ ก็จะนำมา ประทับตาไว้ในสิ่งที่ถือว่ามีค่าที่สุดของคนไทยนะคะ นี่ก็คือ ลวดลายเบื้องหลังที่เขานำจัดทำ ในไว้ในเหรียญกษาปณ์ของเรานะคะ ส่วนเบื้องหลังของเหรียญ สิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะคะ ส่วน ด้านบนนะคะก็จะมีอักษรนะคะ ก็มีข้อความว่าประเทศไทย อักษรเบรล ปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะ ข้างล่างก็จะมีคำว่า สิบ นะคะ เลขบอกราคานะคะ ก็จะมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะคะ โดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญด้านหลังนะคะ ส่วนเหรียญ สิบ บาทนะคะ ก็จะมีความพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากเขาก็จะมีเพิ่มอักษรเบรลนะคะ เพื่อ ใช้สำหรับคนพิการทางสายตานะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ ซึ่งเราก็จะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ เรามาดูเหรียญที่เรา ได้เกริ่นไว้สักครู่นี้นะคะ ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามและก็มีความสมบูรณ์แบบนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ดูด้านหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ ลักษณะของเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ก็ถือว่ายังคงสภาพความสวยงามได้ดีนะคะ ดูรูปร่างตรงกลางนะคะ ตรงกลางขอบเหรียญนะคะ ก็จะมีขอบนิกเกิลสีทองนะคะ ตรงข้างนี้ก็จะเป็นสีเงินนะคะ เอ่อทุกท่านดูนะคะว่าตรงขอบนิกเกิลสีทองของเขานะคะ จะเรียบเสมอเรียบนะคะ ซึ่งดูแล้วเขา มีความแบบว่า ยังคงสภาพของเดิมที่ออกมาจากการผลิตเริ่มแรกเลย เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ยิ่งจะเห็นได้ชัดนะคะ ด้านหลังนะคะ ความชัดเจนของเขานะคะ ทุกท่านดูนะคะ ขอบนิกเกิลเรียบสวย สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบดูดีนะคะ ถ้าเราไม่ดูด้านหน้านะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายกับเหรียญ สิบ บาทรุ่นใหม่นะคะ นั่นก็คือแบบพระเศียรใหญ่ เราดูด้านหลังเปรียบเทียบกันเลยนะคะ นะคะ ตรงขอบนิกเกิลของเขานะคะ จะไม่นูนเด่นชัดนะคะ เขาจะแบบ ออกจะเรียบนะคะ เหมือนกับเหรียญ สิบ บาทรุ่นใหม่ถ้าเราดูเผินๆนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญที่มีความสวยงามนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญ สิบ บาทเหรียญนี้นะคะ เขามีการประเมินราคาไว้ที่เท่าไหร่นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ราคาเขาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ถ้ายังอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ เราก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือ สองร้อย บาทนะคะ ถ้าอยู่ในสภาพที่สวยงามเหมือนกับเหรียญที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมและฟังกัน เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ก็คือรหัส สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ความสวยงามของเขานะคะ จะโดดเด่นออกมาจากเหรียญปีอื่นๆนะคะ นี่ก็คือความพิเศษของเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ถ้าก็ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครที่มีแล้วนะคะ ก็ขอให้เก็บสะสมไว้นะคะ เนื่องจากว่าเหรียญนี้นะคะ มีการประเมินราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในอีกอนาคตอีกไม่นานนี้นะคะ ก็อาจจะมีการ เก็บคืนและอาจจะไม่มีเหรียญนี้แล้วนะคะ ซึ่ง ถ้าถึงเวลานั้นนะคะ เหรียญนี้อาจจะมีการประมูลราคาที่เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วค่อนข้างสูงนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ